ครับผม ดรออฟ ซี อี โอ Wash World นะครับผม วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์น้ำยาซักผ้าและก็ปรับผ้านุ่มของเรานะครับ อันนี้จะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าอันเนี้ยจะเป็นการ เก็บนะครับตัวอย่าง sample ของแต่ละครั้งนะแต่ละล็อตนะครับของ Wash World ของเรา แล้วก็เราจะเห็นได้เลยว่าตั้งแต่เปิด Wash World มาเนี่ยเรามีการเก็บตัวอย่างทุกครั้งที่มีการออกไปสู่มือของลูกค้านะครับ มันจะมีวันที่มันจะบอกวันที่แจ้งไว้ทั้งหมดนะครับ จะมีในเรื่องของเอ่อวิวัฒนาการของผลิตภัณฑ์น้ำยาด้วยแต่ละล็อตนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าเรามีการพัฒนาสูตรความเข้มข้น แล้วก็ความที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ เช่นเดียวกันกับน้ำยาซักผ้านะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นน้ำยาซักผ้าเราจะเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยน้ำยาซักผ้าเราจะเป็นแบบ texture แบบใสแบบนี้ใช่ไหม นะครับ อันนี้รุ่นแรก ๆที่ออกมา เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีการวิวัฒนาการในเรื่องของการพัฒนาสูตรที่มีความนุ่ม ความหอม แล้วก็การเก็บกลิ่นให้มากขึ้นนะครับ ในตัวน้ำยาซักผ้าของเรา แล้วก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนะครับ แต่สังเกตได้ไหมครับว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำยาซักผ้าหรือปรับผ้านุ่มรุ่นไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะเก็บนานแค่ไหนเนี่ยอย่างเงี้ยเก็บไว้ตั้งแต่เดือนเก้านะครับผม เนี่ยก็ไม่มีคำว่าตกตะกอนนะครับ ใต้ขวดเนี่ยไม่มีการตกตะกอนเลยนะครับ สังเกตได้ทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ น้ำยาก็จะมีความใส ไม่ตกตะกอนไม่มีนอนก้น ไม่มีการแบ่งชั้นนะครับ เช่นเดียวกับน้ำยาซักผ้าเหมือนกันเนี่ยฮะ ความใสนะครับ นะครับ ไม่มีการนอนก้น ไม่มีการแบ่งชั้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์น้ำยาซักผ้า เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มั่นใจได้ครับว่านอกจากผลิตภัณฑ์เราเนี่ยที่ได้รับอย.ของประเทศไทยแล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังมีในเรื่องของคุณภาพการ คิว ซี Product ของเรานะครับ ออกสู่ พี่ๆที่เป็นเจ้าของตู้ Wash World ด้วยนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยในเรื่องของการบรรจุในตู้เป็นระยะเวลานานๆ หรือว่ามีการ store ใน การเก็บ รักษาไว้ในร้านค้าหรือว่าในหลังร้านเนี่ยก็สามารถเก็บไว้ได้เป็นปีนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราก็มีความคงทนนะครับ ในเรื่องของประสิทธิภาพ ไม่มีการระเหย ไม่มีการกลิ่นไม่หาย ไม่มีการแบ่งชั้น ไม่มีการ นอนก้นนะครับผมที่สำคัญที่สุดคือประสิทธิภาพเนี่ยต้องบอกว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มของเราเนี่ยยิ่งเก็บประสิทธิภาพของความหอมยิ่งมากนะครับ เหมือนเป็นการบ่มน้ำหอม เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าสีก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้น จากใสสีขาวเนี่ยขาวขาวสะอาดเนี่ยก็จะเป็นสีแบบออกขุ่นๆ แล้วก็จะมีความต้องบอกว่ามีความอมชมพูมากขึ้นนะครับ เพื่อให้ น้ำยาของเราเนี่ย มันมีการบ่มแล้วก็ประสิทธิภาพมันค่อนข้างกลิ่นมันจะค่อนข้าง แน่นขึ้นนะครับทำให้เวลาเราลงไปที่ผ้าแล้วเนี่ยมันสามารถ เก็บกลิ่นได้ดีขึ้นนะครับและทีนี้สุดท้ายเนี่ยนะครับเราก็จะมาพูดถึงตัว ผลิตภัณฑ์น้ำยาของเรานะครับที่เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับเราจะสังเกตได้ว่าในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยมันจะมีส่วนผสมที่เป็นเบสนะครับที่มีการผสมตัวเบสเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มที่เรียกว่าคลอไรด์นะครับหรือว่าจะจะเป็นน้ำยาอีกแบบหนึ่งนะครับแต่วันนี้ต้องบอกเลยว่าของ Wash World ของเราเนี่ยมีการใช้ส่วนผสมที่เป็นส่วนผสมที่แตกต่างกับที่อื่นหายากมากครับบางทีต้องวิ่งไปต่างจังหวัดเพื่อจะเอาส่วนผสมเหล่านี้ที่เป็นออร์แกนิกเนี่ยมาผสมใส่แต่ข้อดีของมันคืออะไรคือวันนี้เรามีนวัตกรรมใหม่ที่ไม่ต้องแช่ผ้าอีกต่อไปเราสามารถให้น้ำยาพวกนี้ วิ่งผ่านน้ำได้แล้วก็หลังจากที่มันผ่านน้ำแล้วเนี่ยโดยโดยใช้ระยะเวลาอันสั้นเนี่ยมันสามารถเกาะติดผ้าได้นานยาวนานแล้วก็หอมยาวนานได้ทันทีโดยไม่ต้องที่โดยที่ไม่ต้อง ไปแช่ผ้าให้มันให้มันใช้เวลานานนะครับเพราะว่าเครื่องซักผ้าอุตสาหกรรมที่เราเห็นกันทั่วไปเนี่ยเป็นร้านแบรนด์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเครื่องซักผ้าที่ cycle เร็ว cycle สั้นนะครับประหยัดน้ำประหยัดเวลาเพราะฉะนั้นเวลาเราเอาน้ำยาปรับผ้านุ่มและซักผ้าลงไปเนี่ยบางทีน้ำยังลงไม่ไม่เยอะเลยแต่ว่าน้ำเนี่ยมันผ่านน้ำยาไปได้อย่างรวดเร็วแล้วทำให้ประสิทธิภาพของน้ำยาที่เราใส่เข้าไปเนี่ยอาจจะไม่ติดหรือว่าไม่เกิดประสิทธิภาพเต็มที่ในเครื่องซักผ้านะครับแต่วันนี้ถ้าเกิดเราใช้ตัวผลิตภัณฑ์ของ Wash World เนี่ยในนวัตกรรมที่เราได้ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะไม่ต้องการการแช่ผ้านาน ผ้าจะนุ่มขึ้นมีสีที่สดขึ้นสีที่ขาวขึ้นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือกลิ่นหอมทนนาน สี่สิบห้า วันอันนี้การันตีนะครับผมก็ สามารถเห็นได้ตาเปล่าเลยนะครับความแตกต่างนะครับก็ สามารถเข้าไปศึกษาผลิตภัณฑ์ของ Wash World ได้ครับที่เว็บไซต์ wash world products dot com นะครับแล้วก็ที่สำคัญลองด้วยตัวเองครับถึงจะรู้ว่าประสิทธิภาพผลิตภัณฑ์น้ำยาซักผ้ากับปรับผ้านุ่มของเราเนี่ยมันดีอย่างไรนะครับผมก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ